โอเคครับตอนนี้ผมเทสเรื่องน้ำขังแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับตอนนี้เนี่ยน้ำแห้ง นะครับน้ำแห้งแล้วก็หลังประตู ไม่มีน้ำขังนะครับ ไม่มีน้ำขังตรงนี้แห้งนะครับแห้งสนิท นะครับแห้งสนิท ตรงนี้ก็แห้งนะครับนี่ตัดกระเบื้องเพื่อปรับสโลปขึ้น นะครับอันนี้คือแห้งสนิทหมด ทีนี้ ที่กังวลเรื่องบอกว่าพื้นตรงเนี้ยมันโก่งนะครับที่ดูด้วยสายตามันเหมือนกับมันโก่งนูนขึ้น เรา เราใช้ตัวเลขวัดได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูก็นี่เป็นเลเซอร์วัดระดับนะครับ ก็เบื้องต้นตรงเนี้ยที่เรากังวลว่ามันโก่งนะครับมันโก่งหมายถึงว่ามันสูงกว่าบริเวณนี้นะครับ ก็พื้นกระเบื้องเนี่ยเวลาเขาปูเนี่ยเขาจะ slope น้ำไหลมาทางนี้ดังนั้นเวลาเราวัดเนี่ยพื้นตรงนี้จะต้องต่ำกว่าตรงนี้อยู่แล้วนะครับและจุดที่อยู่หลังประตูโดยทั่วไปต้องสูง ต้องสูงกว่านะครับเพราะว่า slope มันวิ่งจากมุมนู้นวิ่งมานะครับเดี๋ยวผมจะไล่จากตรงนี้ ไล่จากตรงต่ำก่อนนะครับตรงนี้ผมอ่านได้ประมาณ หกสิบสี่เซน ก็คือจากพื้นถึงเนี่ยหกสิบสี่เซนนะครับ หกสิบสี่เซน นะครับถ้าเข้าไปอีก ประมาณหกสิบสี่กว่าๆนะครับ slope ปกติจะไม่ค่อยเยอะหนึ่งต่อร้อย ทีนี้พอเราขยับมาตรงนี้ มองเห็นไหมตรงนี้อ่ะตรงนี้หกสิบสาม หกสิบสามหมายความว่าพื้นมันสูงขึ้นถูกไหมครับตัวเลขอ่านได้น้อยลงยิ่งพื้นสูงเนี่ยค่าตัวเลขยิ่งอ่านได้น้อยลงนะครับตรงนี้หกสิบสี่ตรงนี้หกสิบสามนี่ก็คือนะครับตรงนี้สูงกว่าก็จะไหลไปตรงนู้น นะครับเราไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็สังเกตนะหกสิบสองครึ่งประมาณเห็นไหมครับ เห็นนะประมาณสองครึ่งตรงนี้หกสิบสามแปลว่าตรงนี้เนี่ยสูงกว่าอันนี้ก็ยังถูกต้องอยู่นะครับเพราะว่าจากที่สูงไปที่ต่ำอ่ะทีนี้มาตรงนี้ นี่ก็หกสิบสองครึ่งเห็นไหมครับ ที่กังวลว่า หกสิบสองครึ่งที่กังวลว่าตรงนี้สูงกว่าจริงๆเนี่ย ไม่ใช่นะครับถ้าดูจากตัวเลขตรงนี้ประมาณได้ หกสิบสองจุดหกจุดเจ็ด ประมาณ นะครับอย่างที่บอกยิ่งเลข เลขน้อยเนี่ยแปลว่าสูงนะอันนี้ หกสิบสองจุดเจ็ด อันนี้ หกสิบสองครึ่งแปลว่าตรงนี้สูงกว่า นะครับเดี๋ยวเราไปที่หลังประตู เห็นไหมครับ เห็นไหมถ้าไม่เห็นเข้ามาก่อน เปียกปะอ่ะโทษลืม เห็นไหมครับตรงนี้ก็จะประมาณเนี่ยมุมเนี่ยสูงสุด หกสิบสองจุดสามจุดสี่ เห็นไหมครับ หกสิบสองจุดสามจุดสี่ นะครับแล้วถ้าเทียบกับตรงนี้แต่กี้ที่เรากังวลว่ามันสูง มันอ่านได้ออกตัว หกสิบสองจุดหก ประมาณหมายความว่าตัวเนี้ย ต่ำกว่านะครับตรงนี้ต่ำกว่าที่มุมด้านหลังถูกต้องไหมครับ แล้วถ้ามามุมนี้ มุมนี้เราได้หกสิบสาม หกสิบสามกว่า นะครับหกสิบสามกว่า ก็แปลว่าตรงนี้ตรงนี้ต่ำกว่าตรงนี้ก็ถูกต้องนะครับเพราะว่า slope มันจะไหลไปทางนี้ ดังนั้นบางทีผมว่า มองด้วยตามันเหมือนมันโก่งนะครับแต่จริงๆมันก็ระดับนี่ มันจากสูงไปต่ำ หกสิบสองจุดห้า หกสิบสองจุดเจ็ด หกสิบสาม หกสิบสามกว่า สูงไปต่ำนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันไม่ได้โก่งนะครับแต่มันอาจจะหลอกตา นะครับอันนี้คือวิธีการเช็ค จริงๆเวลาเราเช็คเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ใช้เลเซอร์เพราะเราดูจากน้ำเอาเราก็จะรู้แล้วถ้าถ้าตรงนี้สูงกว่าตรงนู้นเนี่ยมุมนั้นเนี่ยน้ำต้องขัง นะตอนนี้น้ำไม่ขังแห้งสนิท นะครับแห้งสนิท นะครับ นี่แห้งสนิท ตรงนี้นะครับแห้งสนิทหมด นะครับก็โดยรวมเนี่ยถือว่า slope ได้ปกตินะครับ โอเคเรียบร้อยครับปิดได้เลยครับ